ค่ะมนุษย์ยุคนี้นะคะก็จะเป็นมนุษย์สายพันธุ์กับปัจจุบันคือ มนุษย์โฮโมซาเปียนนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็มารู้จักกับยุคใหม่นะคะ ประมาณ 5,000 ปีถึง 3,500 ปีนะคะ เมื่อประมาณ 4,500 ปีถึง 4,000 ปี มีคนกลุ่มใหม่ๆอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในดินแดนประเทศไทยทำให้ทราบว่าคนในสมัยนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านในเขตที่ราบ ไม่ไกลจากลำน้ำดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และล่าสัตว์เป็นอาหารนั่นเองค่ะ แหล่งโบราณคดีสมัยหินใหม่ที่สำคัญได้แก่บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็หนองราชลัดจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านนา ดีนะคะ และบ้านเชียงสมัยแรกนะคะ จังหวัดอุดรธานี บ้านโนนวัดสมัยแรกจังหวัดนครราชสีมา หนองโนนะคะ และ โคกพนมดีนะคะ จังหวัดชลบุรีเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ยุคโลหะนะคะ สมัยสำริดตั้งแต่ 3,500 ปีถึง 2,500 ปีนะคะ ในสมัยแรก ๆ 2,500 ปีถึง 1,500 ปีนะคะ ในประเทศไทยนั้นเริ่มผลิตและใช้เครื่องมือจากโลหะสำริดนะคะ ก่อนเมื่อประมาณ 3,500 ปีที่แล้ว โดยพบหลักฐานที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ บ้านโนนกทานะคะ จังหวัดขอนแก่น การผลิตเครื่องมือสำริดนะคะ นั้นใช้วิธีการรอได้ที่พึ่งเป็นหลักนะคะ ส่วนในภาคตะวันตก แถบกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนั้น พบเครื่องมือสำริดแบบยุคสำริดบ้าง แต่ก็เป็นการนำเข้ามาจากภายนอกนั่นเองค่ะ ศาสตร์นะคะ สามารถแบ่งสมัยย่อยได้อีก โดยดูจากเครื่องมือเครื่องใช้และวิถีการดำรงชีวิตของคนสมัยนั้นๆ ได้แก่ยุคหินเก่านั่นเองค่ะ คือ ช่วงเวลาประมาณ 500,000 ปีถึง 120,000 ปีมาแล้วนะคะ 500,000 ถึง 12,000 ปีมาแล้วนะคะ มนุษย์ในยุคนี้เรียกกันว่ามนุษย์โฮโมอิเล็กตัสนะคะ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ระดับครอบครัวไม่มีที่อยู่อาศัยถาวรอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผา ในเขตเทือกเขาและเคลื่อนย้ายที่พักไปเรื่อยๆ ตามฤดูกาลสะดวก แก่การเสาะหาอาหารตามฤดูกาลที่ เสาะหาอาหารยังมีอาชีพด้วยการเก็บของป่าล่าสัตว์ป่าบางชนิดมาเป็นอาหาร เครื่องมือเครื่องใช้ทำจากกรวดหินแม่น้ำนะคะนำมากระเทาะแต่งให้เกิดความคม เพียงไม่กี่รอย เรียกว่าเครื่องมือสับตัดนะคะ ยังไม่รู้จักการใช้เครื่องปั้นดินเผานะคะ หลักฐานของคนสมัยหินเก่านะคะ ในไทยนั้นพบน้อยมากที่เก่าแก่ที่สุดคือการพบเครื่องมือหินกระเทาะ3ชิ้นที่แม่ทานั่นเองค่ะ จังหวัดลำปางมีอายุมากกว่า 700,000 ปีค่ะ โดยไม่พบโครงกระดูกมนุษย์ส่วนหลักฐานของคนโดยตรงที่เก่าที่สุดนั้น พบที่ถ้ำวิมานนาคินค่ะในอำเภอดอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมิ เป็นฟันกรามนะคะ อายุประมาณ 180,000 ปีนะคะ มาแล้ว ก็แทบจะไม่พบหลักฐานของมนุษย์ในยุคแรก ๆ อีกเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยุคหินกลางประมาณ 12,000 ปีถึง 5,000 ปีนะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่ 400,000 ปีถึง 200,000 ปีนะคะ ซึ่งเป็นยุคน้ำแข็งระดับน้ำทะเล อยู่ต่ำกว่าปัจจุบันนี้มาก เกิดสะพานแผ่นดินเชื่อมต่อดินแดน แผ่นดินออสเตรเลียก่อให้เกิดการอพยพประโยชน์ที่จะได้รับจากการมาดูพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนนะคะ ก็จะทำให้น้องๆนะคะ รู้จักสมัยยุคประวัติศาสตร์ต่างๆ และการพัฒนาทางโบราณคดีนะคะ ก็จะรู้จักความเป็นมาของด่านช้างนะคะ จะได้เห็นเครื่องโบราณคดีต่างๆ ของยุคสมัยต่างๆนะคะ จะได้รู้จักยุคประวัติศาสตร์ และก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็น้องๆก็จะได้รู้ว่าบ้านของเรานะคะ ก็เป็นทะเลมาก่อนเหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับมากกว่านี้นะคะ ก็คือ ก็ ข้อมูลพวกนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในบทเรียนของน้องๆนะคะ ซึ่งพอน้องๆได้มารู้ในนี้ก็จะทำให้น้องๆรู้จักบทเรียนต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือของน้องๆมากขึ้นนั่นเองค่ะ หนูก็ขอเชิญน้องๆ และเพื่อนๆ มาชมพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ